เบียร์ตามว่าตรวจมันมาดบ้านเดิมอยู่ไหน
ใคร
ตรวจหนูมัน
แปดสี่ไม่ใช่หวย
ปอปะตามัน
สี่คือฝนแปดแดดสี่
บ้านเดิมอยู่ไหน
อ๋ออยู่ เดิมอยู่บ้านคอกก็เลย
บ้านของละโนดอ่ะ
บ้านคอกอยู่ บ้านคอกอยู่ระนูดอยู่นั่นเลยบ้านคอกจังหวัดอำเภอระนูดนั่นเลย
อ๋อบ้านเดิมปอปะตามันอยู่ก็บ้านคอก
ไม่ละว่าบ้านพอเต้าอันอยู่ฝั่งย่าง
อืม
ฝั่งย่างตาตาตาตอกไป
อืม
ริมร่อง ฝั่งย่าง
อืม บ้านปะเต้า
เออบ้าน
บ้านปะเต้าปะเต้าอ่า
บ้านเนี่ยซึ่งกูอยู่ดูกูว่า
อืมอ๋อแต่บ้านบ้านตรวจนั้น
บ้านบ้าน บ้านตรวจกัน อยู่ที่บ้านกอกนี่
อ่าบ้านคอกตรวจหนูนะ
ตรวจยิงกัน
ตรวจตรวจพร้อมเหรอ
ฮะ
ตรวจพร้อมเหรอ
เออ
ถึงตรวจหนูอ่ะ
ใครอ่ะ
ตรวจหนูอ่ะปอปะเต้าอ่ะ
อ๋ออยู่นู่น อยู่ฝั่งย่างไงแต่อยู่บ้านอยู่บ้านฝั่งย่าง
อ๋อบ้านบางอย่างแต่ตรวจตรวจปลอมมันอยู่บ้านคอก
อยู่บ้านกอกเลยอยู่ อยู่บ้านกอกตรงนั้นเลย
อืม
ซึ่งกันนี้ แม่แม่กู อยู่บ้านกอก ซึ่งพ่อกู เดิมเขาอยู่บางย่าง
อืม
ซึ่งต่างตรวจต่างเลยต่างตรวจกูต่างเลย เขาเรืออยู่กูว่า
อืม
วัด
อืม
อะไรที่จังว่า อันเขาก็ก็ ให้ นี่กู ตรวจ ตรวจมึงอะไรแต่
เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนแปลง
พ่อกูฮะ
อืม
สมัยก่อนเป็นลานปูน
พ่อกูแม่กูแม่กู
แต่ไม่อยากออกกำลังกายเหมือนซาวน่า
แม่กูตาย
เรียกขำๆใน
ตายที่ มึงมาหรือไม่
อ่ามา
มึงรู้หรือไม่
อืม
เป็นยังไง
แกอยู่นี่อยู่แต่แรก
ฮะ
แกมาอยู่นี่แล้ว
ไม่ตายตายที่นู่นตายที่ ยัดเย้ยนู่นเลย
อ่ามาวัดแต่แรกแกก็มานอนอยู่นี่
มาอยู่นี่อยู่นี่
ยังยัง
แต่นี่แม่อยู่นี่
เอาไปให้หม่าม่า
แม่กู ทวดมึงอะไร
อืม
ทวดนู่นนู่น
ตรวจนู้น
ทวดนู่นตายกูว่า
อืม
ตายที่นั่นเลยที่เราไปนอนที่กูว่า
อืม
ก็เป้ารบที่อันเป้ารบ
อืม
แกไอ้เป้ารบที่บ้าน
อืม
สุดทันทีที่เมืองน่าเที่ยวเพราะ
ก็ว่า คนเยอะ นู่น คนพูดไม่มาก
อีสานเบิ่งธรรมศาสตร์งามหลาย
อะไร ก็
แอ่วเหนือ
อยู่กูว่า
สูดอากาศเต็ม
อืม
เดิมมันอยู่นี่ฝั่งย่าง
ที่ มา
ของย่าง
ฝั่งย่างแม่อยู่บ้านคอก
เพราะทุกที่ในเมืองไทยคือประสบการณ์ใหม่
บ้านคอกตรงนั้นเลยที่หวาน ไปมาไม้ที่เออไม้ที่
ไม่ไม่อ้อนไปไม่รู้จัก
แต่แรก
ธรรมะคือความเป็นจริง
เราไป
คือกายคือใจคือความนึกคิดที่เกิดขึ้นในตัวเราทุกๆวัน
อ่านรบเคยตายเคยตายไป อยู่บ้านบ้านกอกอ่ะ
อืม
การปฏิบัติธรรม
ถึงไงนี่
คือการศึกษาสิ่งเหล่านี้เพื่อความเข้าใจตนเอง
นี่ยา ตรวจตายตรวจรูด
มูลนิธิหอธรรมพระบารมีร่วมกับเนชั่นทีวีขอเชิญผู้ที่สนใจเข้าร่วมบรรพชาอุปสมบทหมู่ในโครงการ
ตรวจรูด ตาย ที่ ตายที่ใจมาตรวจ
อืมตรวจปลอม
บรรพชาอุปสมบทเพื่อปฏิบัติ
ฮะ
ตรวจปลอม
วิปัสสนากรรมฐานถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชวันที่
เออตรวจปลอม ตายเสียใจเลย ซึ่งไง ซึ่งตรวจนู่นตายกูว่าเลย
สิบเอ็ดถึงสิบเก้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณวัดผานิตารามจังหวัด
กูว่าที่เราไปอยู่เราไปอยู่เลย
อืม
เราไปแล้วเรา
ฉะเชิงเทราผู้สนใจ
อืม
ไปนอน
สามารถเข้าร่วมโครงการได้
ไปวนนึงเนี่ย
ที่ไปนอนตรงโน้
ทางดับเบิลยู
อ่าไปนอนวน
บ้าน
ดับเบิลยู ดอทคอม
นึง
บ้านตาตรงโน้บ้าน
ตั้งแต่วันนี้ถึงสิบห้ากันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ที่เราไปนอน
อ่า
โดยไม่มีค่าใช้
รอบคน
อ่า
จ่ายใดๆสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางไลน์
อันตรงนั้นแล้วถึงฐานี้มาเลย
แอท บารมีโทรศูนย์สามแปด
ที่ ที่ตรงนี้
หนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งหรือ
ที่เราไปนอน
call center ศูนย์สอง
นอน
หกแปดห้า
ห้านเรา
หนึ่งสองเก้าเก้า
มีอะไรวัดกูว่า
อืม
ภัยพิบัติสังคมน้ำท่วม
เออ อ๋อ
งานศพใคร
ภาคเหนือ
ห่านรอบอ่า
อำเภอแดนพึ่ง
อ่าอัน
มือของท้าทาย
โลเกยเออน้องเกยกู
การ เริ่ม สอบ
อืม
น้องเกย
กับรองศาสตราจารย์ชูโชค
น้องเกยเป็นโรย
ใน เดอะคีไขการเมืองเรื่อง
ที่ไปหารอบมา
อืม
ใกล้ตัวผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็น
ไอ้นั่นนี่ ที่จึงเรามานอน
สามารถรับชมรายการ
มานอนกูว่ามา
อืมนอนในวัดอนนึงกัน
เออ
ที่สิบได้พร้อมกัน
เออนอนในวัดนั้นรอบ
อ่า
สิบสี่นาฬิกา
ก้น
อ่านอนในวัด
สามสิบนาทีทางเนชั่นทีวีช่องยี่สิบสอง
ซึ่งไอ้นั่นนั่น ลูก ลุงเออลูกปลาเลย ลูกปลามี
อืม
จริงๆ
ไอ้ได้ไอ้ที่
เขาสยายปีกเอาทางการเมืองเนี่ยหรืออาจจะมองว่า
ที่ หัววัดอยู่นั่นไอ้ได้
อืม
เป็นสยาย
อ่านได้เลย
ตาดอะไรแหละไม่ลืม
เป็นการเมืองแบบสยายปีก
เออ อันลูกปีที่กูเลย ลูกปลามี
เขาบอกว่า
อืม
ปลามี
กองไฟอยู่เขาต้องไปดับกองไฟเพื่อไม่ให้ลุกลาม
บวิน
เขาเห็นการกระทำผิดอยู่เขาต้องไปดับกองไฟนั้นไม่
อืม
อัน
ลุกลามปล่อยไปไม่ได้มิฉะนั้นความเสียหาย
ไม่ว่าปลาองค์นี้นะ
ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องการจะล้มรัฐบาล
ผมไม่ขอไม่ใครรู้ ผมตั้งให้ ไม่ต้องกลัวหรอกแต่ว่า เรื่องคนนี้มายิ่งไม่ต้องกลัวหรอก
โดยมูลนิธิเนชั่นขอขอบคุณพันธมิตรทางธุรกิจจากทุกภาคส่วนประชาชนหน่วยงานต่างๆที่มีจิตศรัทธานำเครื่องอุปโภคบริโภครวมถึงเครื่องใช้จำเป็นมามอบให้อย่างต่อเนื่องผ่านโครงการเนชั่นปันน้ำใจช่วยภัยน้ำท่วมทางโครงการได้นำธารน้ำใจจากทุกท่านส่งมอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบในหลายพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและจะทยอยส่งมอบต่อไปเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือเพื่อนคน
ที่ ที่อาจใจเหมือนกับเห็นเลยเห็น ที่เขาระเบิดอาจใจเหมือน ไม่ระเบิดไม่ตัวเลยที่ลาดตรงนี้ที่อะไรตรงนั้น ที่ข้าง ตรงนั้น ลาด ระเบิด ไม่รู้ระเบิดย่นไม่ ไม่ปู ล่วงขอโทษองค์นี้ ห้าไม่ได้